لغتي لغتي ما أحلاها، لغتي العربية. أكتب حرفي، أقرأ كتبي، أغني أغنية. لغتي لغتي ما أحلاها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا عليم يا عليم يا عليم وبك نستعين برحمتك يا أرحم الراحمين. นะทบทวนหน้าบทที่แล้ว ทบทวน หน้าที่เก้านะครับของเมื่อวาน รอฟัตตะ รอ รอฟัตตะ รอ รอรอ รอรอ รอดา รอซา ดารอ คอรอ ซารอ รอจา ซารอ รอฮะ รอรอดา ดารอจา ฮารอตา คอรอจา ซาตารอ ดาซารอ อัลิฟดานอัลิฟซาน อัลิฟจิม อัลิฟรอ อัลิฟไซนะ เอาอีกหนึ่งรอบนะครับ รอฟัตตะอ่านว่า รอ รอรอ รอดา รอซา ดารอ คอรอ ซารอ รอจา ซารอ รอฮะ รอรอดา ดารอจา ฮารอตา คอรอจา ซาตารอ ดาซารอ อัลิฟดานอัลิฟซาน อัลิฟจิมอัลิฟรออัลิฟไซ เปิดหน้าที่สิบนะครับ หน้าที่สิบอักษร ไซนะครับ ไซฟัตตะซา ซาซา ซาดา ซารอนะเราทวนไปพร้อมกันเลย ฮาซา ซาซา คอซา นะซารอ จาซา ซาซา ซารอฮะ รอรอดา ซาฮาซา ซา รอ คอซารอ ฮาซาซา ซีน ชิน ดาน ซาน รอ ไซ ซีน ชิน จีมนะครับนะ ก็ทบทวนจบไปแล้ววันนี้เรามาเริ่มหน้าที่ สิบเอ็ดนะครับนะอักษร ซีนนะตัวนี้ก็เรียกว่าอักษร ซีน ซีนฟัตตาอ่านว่า ซานะฟัตตานี่สระอานะครับนะซีนนี่โซโซ ซีนฟัตตาซา ซา ซาซา ซารอ ซาซา ดาซา ซาซา ซาซา ซาจา ซาฮา ซาคอ ซารอดา ซาจาดา คอซารอ ฮาซาดา ดารอซา ซาคอซา ดาน ซาน รอ ไซ ซีน ชิน ฮา ซีน ชิน ตัวนี้เราก็มาอ่านพร้อมกันนะครับนะ นะ ซาซา ซาซา ซารอ ซารอ ซาซา ซาซา ดาซา ดาซา ซาซา ซาซา ซาจา ซาจา ซาฮา ซาฮา ซาคอ ซาคอ ซารอดา ซารอดา ซาจาดา ซาจาดา คอซารอ คอซารอ ฮาซาดา ฮาซาดา ดารอซา ดารอซา ซาคอซา ซาคอซา ดาน ซาน รอ ไซ ซีน ชิน ฮา ซีน ชินนะครับนะอักษรใหม่ตัว ซีนนะครับกับตัว ชินตัวฮาเนี่ยอักษรเก่านะ ซีนซีนกับชินเนี่ยเราสังเกตว่ามันจะอยู่คล้ายๆกันนะครับต่างกันที่ จุดสามจุดนะ ตัวซีนมีจุดไหมครับไม่มีนะครับอ่านว่าซา ตัวชินมีจุดสามจุดข้างบน อ่านว่าชานะสองอย่าง แล้วก็มีจุดสามจุดนะครับ ซาชา ซาชา ซารอ ซารอ ชาซา ชาซา ดาซา ดาซา ซาชา ซาชา ซาซา ซาซา ชาคอ ชาคอ ซาซา ซาซา ชาซา ชาซา ซาชาจา ซาชาจา ชาซาคอ ชาซาคอ คอซาดา คอซาดา คอชาซา คอชาซา ซาฮาชา ซาฮาชา ซาคอชา ซาคอชา อักษรไม่มาแล้วนะครับนะตัว ใครรู้จักบ้างครับนี่ตัวอะไรตัวซอดนะซอด ซอด ดอด ดอด ซีนเชน ซอดดอด ซอดดอดนะครับนะตัวซอด ตัวดอด ซีนเชนซอดดอด ซอดดอดนะครับ เรามา ฝึกงานกันอีกครั้งนะครับนะ ตัวซีนไม่มีจุดตัวเชนมีจุดสามจุดนะจำไม่ได้ ซาชา ซาชา ซารอ ชาซา ดาซา ซาชา ซาซา ชาโค ซาซา ชาซา ซาชาจา ชาซาโค ชาซาโค คอซาดา คอซาดา คอชาซา คอชาซา ซาฮาชา ซาฮาชา ซาคอชา ซาคอชา ซอด ดอด ซีนเชน ซอด ดอด ซอด ดอดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับวันนี้หน้าที่สิบเอ็ดกับหน้าที่สิบสองอักษรซีนกับอักษร เชนนะครับนะพรุ่งนี้เราก็จะมาเรียนอีกสองตัวก็คือตัว ซอดกับตัวดอดนะครับนะตอนต่อไป นะเราก็มา ฝึกงานกันนะครับ นะสำหรับคนที่ นะ อยากอ่านได้จริงๆก็ต้องตั้งใจนะครับฝึกให้ได้อย่างน้อยๆคือวันละสองอักษรนะที่ Bang Sim ได้สอนไปถ้าเราได้ฝึกอ่านจนกระทั่งชำนาญ จนกระทั่งออกเสียงถูกจำอักษรได้ ต่อไปเราก็จะสามารถอ่านบทต่อไปได้ด้วยความง่ายดาย นะครับแต่ถ้าเราไม่พยายามในแต่ละวัน อักษรเนี่ย Bang Sim ได้ให้ไปในแต่ละวันคือสองอักษรนี่ถ้าเราไม่ ฝึกจนกระทั่งเราชำชำนาญจนกระทั่งเราจำได้พอมันยิ่งมากขึ้น นะเราก็จะยิ่ง จะทำให้เกิดความยากในการเรียนของเรานะครับนะเราต้องตั้งใจ นะสิ่งสำคัญที่สุดในการเรียนอัลกุรอานคือความ ตั้งใจนะหลังจากนั้นเราดุอาจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ประทานความรู้ของอัลกุรอานให้กับเรานะครับนะ พอไม่มีพอเราไม่มีความสามารถนะที่จะอ่านได้แต่พระองค์เท่านั้นจะมีความสามารถ นะประทานความรู้ให้อัลกุรอานให้กับเราด้วยเถิด อามีนนะ อิลัลลิกอ มะอัสสลามะวะลิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์